และท้ายรายการนี้นะครับผมอยากจะชวนคุณผู้ชมมาร่วมงานสัมมนาการตลาดกับ Marketing Transform 2030 ครับ
ในยุคที่การทำธุรกิจมีการแข่งขันรุนแรง แล้วการตลาดไม่ใช่แค่ให้ได้ผลลัพธ์อย่างเดียว แต่ต้องมาจากการวางกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ TNN ขอเชิญเข้าร่วมงานสัมมนาในหัวข้อ Marketing Transform 2030 ธุรกิจรับมือตลาดเปลี่ยน เพื่อให้เข้าใจสภาพการแข่งขัน และพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไป พบกับนัก marketer แถวหน้าของเมืองไทย นำโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอก ภัทรธนกุล อุปนายกฝ่ายกิจกรรม การสื่อสาร และการตลาดยั่งยืน สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย หรือ MAT คุณอัญรัตน์พรประกฤตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทยูบิลี่เอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชน คุณปิยธิดา ตันตระกูล ผู้จัดการประจำประเทศไทย บริษัทเทรนไมโคร ประเทศไทยจำกัด คุณปัดพงษ์วิทยาพิพัฒน์ผู้จัดการทั่วไป The Pizza Company ภายใต้การดำเนินการของบริษัท The Minor Food Group จำกัดมหาชน พบกันวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ Auditorium ชั้น 6 True Digital Park สนใจลงทะเบียนล่วงหน้าโดยการสแกน QR Code ได้ที่ด้านล่าง ที่นั่งมีจำนวนจำกัด หรือรับชมทางไลฟ์สดผ่านช่องทางดิจิทัลแพลตฟอร์มของช่อง TNN ได้แก่ Facebook TNN 16 TNN Wealth YouTube TNN Online TikTok TNN Wealth
และนี่คือทั้งหมดนะคะของเศรษฐกิจ Insight ที่มีมาฝากกันค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ ส่วนตอนนี้เราสองคนคงต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย True d t a c 5G ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
ทันทุกข่าวสารทางเศรษฐกิจ